ครับ ผมพันตำรวจโทรพินชาติไทย ในฐานะเลขานุการสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาขอกล่าวข้อเท็จจริงให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า ผมเคยดำรงตำแหน่งอยู่ที่สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์มาหลายปีนะครับ ผมทราบดีว่าพระเครื่องเนี่ยไม่สามารถเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ล้ำสมัยเนี่ยมาตรวจสอบได้ เพราะพระเครื่องเนี่ยเพราะเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ สามารถตรวจสอบได้แค่อายุของวัตถุ แต่ไม่สามารถตรวจสอบความเก๊หรือแท้ของพระเครื่องนั้นได้นะครับ เพราะถ้าเราดูพระเครื่องแค่วัดความเก่าของอายุวัตถุนะครับงั้นผมเนี่ยไปหาวัตถุที่คล้ายกันและมีอายุพอๆกับพระเครื่อง ไปแกะสลักให้มีรูปทรงเหมือนกับวัตถุมงคลที่มีราคาแพงเช่นนะครับเช่นผมไปเอาอิฐกำแพง เมืองเก่าอยุธยาไปแกะเป็นพิมพ์พระขุนแผน กุวัดใหญ่ชัยมงคล หรือไปเอาอิฐเมืองกำแพงเพชรที่อายุได้นะครับไปแกะเป็นพระพิมพ์ซุ้มกอแล้วใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพระของผมก็จะเป็นพระที่มีอายุหลายร้อยปีเท่ากับหรือแท้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ การดูเก๊แท้ของพระเนี่ยครับก็ต้องพิจารณาที่พิมพ์ทรงความเก่าตามธรรมชาติเนื้อหามวลสารโค้ดตัวตัด ซึ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยใช้แค่กล้อง 10x ก็เพียงพอแล้วครับพี่น้องครับ
จากคลิปนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับคือ กลุ่มนี้นะครับเขาไม่เข้าใจเรื่องพระกุนะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจเรื่องไขกุนวลเทานะครับ ยังไม่รู้จักพระกุดีพอนะครับ คือเขายกตัวอย่างว่าพระขุนแผนนะครับถ้าเอาอิฐ มาแกะนะครับผมเคยยกตัวอย่างไปคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าเอาอิฐมาแกะนะครับ ถ้าเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์นะครับไม่สามารถที่จะมาดูกับพระเครื่องได้มาใช้ดูกับพระเครื่องได้นะครับอันนี้คือมันไม่จริงนะครับ เขายกตัวอย่างว่าถ้าเอานำเอาวัสดุที่มีอายุเท่ากันนะครับแล้วมาแกะนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นพระแท้อะไรประมาณนี้นะครับก็แสดงว่าเขาไม่รู้จักพระกุดีพอนะครับพระกุจะต้องลงกุนะครับอย่างที่คุณยกตัวอย่างนะครับว่า นำอิฐนะครับที่มีอายุการสร้าง ถึงยุคเท่ากันนะครับแล้วมาแกะนะครับ แล้วก็เป็นพระแท้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วนะครับ ถ้า คนที่ดูคลิปผมนะครับจะเข้าใจนะครับอย่างผมนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับ คือของพวกนี้นะครับมันไม่ได้ลงกุก็คือเก๊นะครับ คุณขนาดแค่นี้คุณยังไม่เข้าใจเลยนะครับ คือไม่ต้องไปถึงขนาดเป็นตั้งกลุ่มเป็นมาตรฐานหรอกครับแค่นี้ยังไปไม่รอดเลยครับเรื่องวิธีการดูพระกุนี่คือจบแล้วครับมันไม่ใช่มาตรฐานแน่นอนนะครับเพราะคุณไม่รู้จัก พระกุดีพอนะครับ พระกุมันต้องลงกุนะครับเมื่อลงกุมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับมันจะต้องมีไขกุนวลเทานะครับการที่คุณเอาวัสดุไปแกะใหม่นะครับมันก็เหมือนอย่างที่ผมว่านั่นแหละเหมือนอย่างที่คุณว่านั่นแหละมันเหมือนกันจริงนะครับแต่มันไม่ได้ลงกุนะครับแล้วก็ดูตรงที่ว่า พระที่แกะมานั้นนะครับมันไม่มีไขกุนวลเทานะครับมันก็คือเก๊ครับ ง่ายมากนะครับคือคนที่ดูคลิปผมติดตามผมดูเป็นหมดทุกคนเลยครับเนี่ยอย่างนั้น อย่างนี้ก็คือพวกนี้คือเซียนเก่งเหนือกว่าคุณหมดเลยดิครับเพราะเขาดูออกจริงไหมเพราะมันไม่มีไข่ไง นี่ขนาด คนที่ศึกษาพระเครื่องนะครับมาดูคลิปผมไม่นานเองนะครับเขาดูพระกุเป็นหมดนะครับทุกวันนี้นะครับเขาเก็บพระกุนะครับ ที่ว่าราคาไม่แพงนะครับ ดูมีไข่มีอะไรเขาเก็บได้นะครับถือเป็นพระแท้เอาไปใส่กรอบใส่อะไรห้อยคอเขาภูมิใจนะครับเพราะเขาดูเป็นนะครับ คือเขามั่นใจนะเพราะว่ามันมีหลักเหตุผลที่ถูกต้องนะครับพระกุลงกุจะต้องมีไข่นะครับ ถ้าไม่ได้ลงกุมาคือไม่มีไข่คือเก๊ครับง่ายๆครับแต่กลุ่มคุณที่เรียกว่ามาตรฐานสากลนะครับคือไม่เข้าใจพระเครื่องดีพอนะครับก็ไม่น่าสมควรจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะครับ จริงไหม จริงไหมอันนี้คือผมไม่ได้ใส่ร้ายนะครับคือผมเอามาให้ดูนะครับหมายความว่าคลิปแบบเนี้ยคือเขาเข้าใจแบบนี้จริงๆนะครับ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่ามาตรฐานสากลนะครับออกมาพูดนะครับก็แสดงว่าทั้งกลุ่มนะครับ คือไม่เข้าใจเรื่องพระกุนะครับไม่รู้จักไขกุนวลเทานะครับ จึงมาบอกว่าการเอาวัสดุอะไรไปแกะ งั้นก็แยกไม่ออกนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ เขายกตัวอย่างมานี้นะครับง่ายมากเลยนะครับแค่ดูไข่อย่างเดียวครับจบ คือจบแล้วครับ มาตรฐานสากลนี้คือจบแล้วนะครับแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็จบแล้วนะครับ คือทำให้รู้ว่าคือกลุ่มนี้คือดูพระกู่ไม่เป็นนะครับจริงไหม จริงไหมนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมอย่าเรียกว่าตัวเองมาตรฐานสากลนะครับ เพราะว่าคุณคิดว่าเอาอะไรมาแกะก็คือแท้ได้แล้วนะครับคือพระกุ เอาอะไรมาแกะก็คือแท้นี่คือจบเลยนะครับมันไม่ใช่แล้วครับพระกุมันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพระนี่ลงกุมาหรือไม่โดยการดูไข่นะครับ ไข่กุนวลเทานะครับ ใครอยากดูเป็นนะครับไปดูย้อนหลังนะครับคลิปผมมีเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับไข่กุนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจและกระจ่างนะครับ อย่างพระองค์นี้นะครับเห็นไหมไข่กุนะครับขึ้นอยู่ตามซอกนะครับ ตามซอกนะครับตามหน้าผากขององค์พระนะครับ ตามซอกลึกนะครับ จะมีไขกุนวลเทานะครับมีความมันความฉ่ำนะครับ แล้วในสนิม ในเนื้อสำริดนะครับมันจะ มีความ เปลี่ยนแปลงนะครับ ของเนื้อนะครับ ออกจะออกสีออกส้มส้มออกเหลืองๆนะครับ อันนี้คือเนื้อสำริดเก่านะครับ แล้วลักษณะดำนี่คือดำมาจากเนื้อนะครับ ดำเพราะความเก่านะครับ เรียกว่าสำริดเงินกลับดำนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นยุคต้นนะครับ เป็นพระกุนะครับ ทำให้เรารู้ว่าเป็นพระแท้เพราะมีไข่กุนวลเทานะครับ ส่วน ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อย่างพระรอดนะครับ อย่างคลิปที่แล้วผมก็ยกตัวอย่างไปนะครับ อย่างคุณคิดว่าวิทยาศาสตร์นี่มันไม่สามารถดูได้ใช่ไหมครับ ไม่สามารถไอ้นั่นได้ใช่ไหมครับ คือผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเอาหินผาไปแกะเป็นพระรอดนะครับ ถ้าเกิดตรวจสอบนะครับ มันเป็นล้านล้านปีใช่ไหมเราก็ต้องดูไข่กูนวลเทานะครับ เหมือนกันนะครับว่า ถึงได้รู้ว่าเป็นพระแท้นะครับ ถ้าพระรอดที่ นำหินผามาแกะนะครับ ก็คือไม่มีไข่กูนวลเทาไม่ได้ลงกุมานะครับ แต่ว่าเวลาไปตรวจสอบห้องแลบวิทยาศาสตร์นะครับมันอาจจะเป็นล้านล้านปีนะครับ เพราะเป็นหินภูเขาหินเปลือกโลกนะครับอันนั้นมันก็คืออายุมันจะเกินนะครับ แต่ตอนนี้เราดูที่ไข่กูนวลเทานะครับ คือพระไม่ได้ลงกูก็คือไม่มีไข่ครับ ดูง่ายมากนะครับ คือหินเอาไปแกะเป็นพระรอดนี่ไม่มีไข่กูนวลเทาแน่นอนครับ เพราะพระไม่ลงกูมานะครับ สรุปนะครับ พระกิ่งเขมรหรือพระกิ่งหน้าตั๊กแตนนะครับ ก็มีความเชื่อนะครับ ในตั้งแต่โบราณโบราณมานะครับ ที่สะสมพระมานะครับ ก็มีความเชื่อว่า พระกิ่งที่สร้างที่กัมพูชานะครับ อยู่ในสมัยพระเจ้าชัยโรมันที่ 7 นะครับ ส่วนณปัจจุบันนี้นะครับมีความเชื่อว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ในประเทศไทยนะครับ ก็คือมีความคิดที่แตกต่างกันนะครับ สาเหตุที่คนโบราณเชื่อว่าสร้างในสมัยของพระเจ้าชัยโรมันที่ 7 ก็เพราะว่า ในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าศาสนามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการสร้างพระกิ่งขึ้นมาตามที่ผมเล่ามานะครับเพื่อนๆ ส่วน คนที่ไม่เชื่อว่าสร้างในกัมพูชาและเชื่อว่าสร้างในไทยนะครับ ก็มีความคิดว่านะครับ ในประเทศเขมรในประเทศกัมพูชานะครับ คือเขาไม่รู้จักพระชนิดนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะสร้างในประเทศเขานะครับ น่าจะสร้างในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าน่าจะสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือบทสรุปนะครับ ส่วน พระรุ่นนี้นะครับเป็นพระกุนะครับ ก็ต้องดูไข่กุนวลเทานะครับ เป็นหลักสำคัญนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ดีนะครับ ส่วนคลิปที่ผมให้ดูนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า ในวงการที่เรียกตัวเองว่ามาตรฐานสากลนะครับ ก็คือไม่ได้ ดูพระ ไม่ได้ดูไข่กุนวลเทานะครับไม่ได้ดูพระกุ พระกุไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักดีพอนะครับว่าพระกุเป็นอย่างไรนะครับจึงไม่รู้ไขกุนวลเทานะครับจึงยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับยกตัวอย่างว่าวิทยาศาสตร์แกะอะไรมาวัสดุที่เหมือนกันแล้วอายุเหมือนกันแกะอะไรมา ก็ดูได้หมดนะครับไม่มันทำให้ดูออกดูไม่ออกนะครับว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับไม่สามารถใช้กับพระเครื่องได้นะนั่นคือไม่จริงนะครับอันนั้นคือไม่จริงนะครับ คือคลิปนี้นะครับแค่จะสอดแทรกนะครับให้คุณคิดนะครับให้คุณคิดตามนะครับ การที่มาตรฐานสากลออกมาพูดแบบนี้นะครับแล้วบอกมาแบบนี้ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับแล้วผมก็ยกตัวอย่างให้คุณฟังกลับไปนะครับว่าที่เขายกตัวอย่างว่าวัสดุเอามาแกะใหม่นะครับวัสดุที่มีอายุเท่ากันมาแกะใหม่นะครับอย่างโดยเฉพาะพระกุนะครับ เขาไม่สามารถแยกออกนะครับ คุณฟังให้ดีนะครับเขาไม่สามารถแยกออกได้นะครับ ก็แสดงว่าเขาไม่สามารถที่จะดูพระกุได้นะครับไม่ น่ามีความน่าเชื่อถือได้นะไม่น่าจะเป็นมาตรฐานได้นะครับเพื่อนๆเพราะพระกุนี่ต้องดูไข่นะครับแต่เขาไม่รู้จักนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเอาวัสดุอะไรมาแกะนะครับก็ดูไข่อย่างเดียวครับไม่มีไข่กุนวลเทาคือเก๋ครับจบสรุปนะครับพระกุไม่มีไข่คือจบครับ มันจบแล้วครับมาตรฐานสากลนี่คือจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับจบโดยสิ้นเชิงนะครับ เมื่อคุณดูคลิปนี้นะครับคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเขารู้ไม่จริงนะครับ ไม่สมควรจะเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ไม่สมควรที่จะเรียกตัวเองว่ามาตรฐานต่อไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูพระกุก็ดูไม่ขาดนะครับ จริงไหม สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะรับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ